อ้าวน้ำน้ำเนี่ยปะ มาเลยดิมา โอ้โอ้โอ้พี่ทางพี่ทาง มาปะ เออ เออหยุด
โอ้หัวอาหาร
สสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบอน
กูไปเฉย
พบปอง
กูไปเฉย
พบพ้อกับเจ้าน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่บ้านนาห้วยปังเนาะพี่น้องเนาะ
คนงานโหลด มีคนงานโหลดเด้อมีคนงานโหลด
มากะเกียมงานบุญแจกข้าวนำย่าเฒ่าแหละพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งกับติด
ก่อนอื่นเบิดก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะทุกท่านที่ช่วยเหลือในงานทั้งงานบุญ งานศพเนาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจกันเข้ามา
อย่าไปเป้าเล่นสิ
ผู้ไปแผ่บุญก็อย่าเกินอยู่จนโทรมาถามหากันอยู่เฮือน
อืม
ไปนำกัน
นี่เด้อ
หลาสุเกียนหลายลูก
มันยากของเฮา อ้าวผัดเอามาให้เฉย
กินลายเด้อ
บักหลาสุกินหลายน้ำเย็นนะลูกหล่ะ
นี่นี่นี่ห้องทำนี่
พอกินน้ำส้ม
อันนี้น้ำเปล่าเด้อ
อันนี้แห้งตุ้ยแล้วบัดนี้กินน้ำน้ำอารมณ์
บ่ได้ย่านมันตุ้ยดอกย่านคออภิดานมันขึ้น
อะไรผู้นั่งฮะ
พิลินตินนะ
เออ
มาห้ามกินเบิดแล้วอันโอวัลตินนะลูก
มือเท้าไพ่เฮ้ยต้องกินน้ำอยู่นี่
แม่เพื่อนหมายังคงอันนี้อยู่ไปอยู่
บอก อันนั้นเด้อว่าสิ
ไปอยู่
บอกเจ๊ปิ้งต้องกิน
ถ้าบไดิถอกลายเตี้ยและถอกลายก็มึง ฮือจนเต็มท้องกูมึงก็สั่น กินเบิร์ดคือกับ กินเบิร์ดคือกับ
เดี๋ยวหมูตัวน่ะมาหมูตัวน่ะมันทำน้ำดิ
กาเกียมพี่น้อง เครื่องของก็ เอาขึ้นมาเบิดแล้วเนาะ
เย็นเย็น
กองบุญ
ระบายหนักกูถอกแล้วมันเรือสั่น
กองบุญเขาขึ้นมาเบิดแล้ว มื้ออื่นเป็นมื้อวันอังคารก็เป็นมื้อห่อข้าวต้ม
แล้วกูกันเอาไว้
มื้อวันพุธก็ตั้งกองบุญมื้อวันพฤหัสก็ตักบาตรแล้วก็จบพิธีพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
แบบนี้
หึ
กิน
กินแบบนี้
ปลาหมกบอกว่าไปหาไม่ใหญ่เกือบดู
อยู่ไส
จักแร้เราขี่เราอย่างมาแล้วบริขี่รถนั่นไม่ฉลาด
ฝรั่งนั้นยังอยู่เฮือนเขาอ่ะนะผู้ใด
แบบนี้
ฝรั่งนั้นยังอยู่เฮือนเขาอย่ามีผู้ใด
โอ้ แต่เอื่อยจะไปเมืองฮอดทางไหน อืม จะได้โทรมาถาม
เอา
สุเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกอันอีแม่นะว่าสิถ่ายอยู่เฮือนยามีไปแผ่มาเลยให้มันลบมาหัน
เอาเป็นหมด
จัก
ไม่ได้ไม่ได้ อยากกินเยอะ
ไปใส่ยาวหันเฮ้ยเนาะ
อยากกินเยอะอยากกินเยอะ กินเยอะอยากกินเยอะอยากกินเยอะ
เอาป้าพ่อแล้วเจ้าขวกพริกนะ
อืม
เอ๊ะทำเนี่ย
มันสิพอบ่ป้า
อ๋อ
นี่น้ำเปลี่ยนนี่น้ำเปลี่ยน
ป้ามันบ่พอได
แก้วเปลือกไหน
เออได้ให้ให้ได้หนึ่งเข้าก็จะเขาว่าเพื่อนคนอื่น
เออ
มา
ประพันธ์จะนะมาน่ะ คอยว่าค่ำมื้อนี้น่ะ
ลุงเจ้าบ่ได้กินข้าวนะป้าเจ้าบ่ได้มาดอก
ตีโอ้ยแสว่าหนึ่งจ้ะ ถ้าลุงว่าบ่กินข้าวแล้วก็ได้อือหนึ่ง พอเขาว่าบ่พ่ออย่างหนึ่งเนาะ
กินบ่เบิดดอกตีบักใหญ่นะ
โอเค อืม หลายแล้วพระเจ้าของสดพระเจ้าของ ไอ้นั่น
อันแหล่เนาะข้าวใหม่ปลามัน
อันนั้นได้ เออยังติดหนึ่ง บอกว่าป้าดมันนี่คือปกติแต่ว่าว่ะ
ค่ะ ข้าวใหม่ปลามันเนาะ
คุณต้องให้ว่าเออปกติอะไรมันนี่ว่ะ
ครัวอีกกระทะหนึ่งป่ะ
อืม แล้วก็ยังอีกก่อนคุณเอา
บ่แล้วมื้อน่ะก็ออกหน้าหรอบ่
อืม
พี่ลองปากมันแล้วยังแรกก็เต็งยังยังยัง
บ่รับคุณว่าเมื่อวานนี่เช้าเจ้าบ่เท่าเมื่อก็ได้ที่ท่านกระถาเพราะว่าพร้อมคอย ทำถูก
ลูกสาวฮู้อยู่บ่สิได้พ่อใหม่นะเออลูกสาวว่าแนวใด เออ
มันแล้วแต่เข้าสิ
โอ้ยพุ่นน่ะผัวออกไปตากอยู่หัวครับผู้
อืม
หึ
อย่าเฮ็ด
มีหยังสดฉันนะตู้
มีอย่างก็มู
ไม่ยำหุงถาเขานี่แหละ
มาหุงก็คือ
อันใดแล้ว ปา
ก็เอาซื้อมาซื้อแล้วก็มาแถมให้พ่อ
ด น่ะน่ะน่ะ
เพิ่นเนี่ยน้องเฮาไปเถอะ เออง่ายก็เลยพิมพ์ไปเลยเพิ่นอยากมาชมน้องส่งกับน้ำป้าเลยพิมพ์จะเทให้ หากเทบ่ได้ได้ อืมให้มันเป็นสีนะ ไม่อยากออกใส่ เอาเอา ละ ตอนนั้นมาได้เนี่ยเนี่ย โหลดพิมพ์แบบนี้
จะมาของตอง
ได้เจอเจ้า
เตรียมงานพี่น้องบ่ทันได้มีแขกมีคนดอกเพราะมันยามเวียกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบางหามมันขวมลบไปลบมาเมื่อยแต่ขวมแหละ ผู้ไปทั้งที่สว่างก็ยังบ่เห็นสอดมาเนาะอย่าเกินอยู่
เอ้ยแบบ
เอาเด็ก
หมดแล้วผู้ไปทางที่สว่างน่ะยังบ่เห็นมาอยู่อ่ะ พ่อบ่บัดนี้
อืมเต็มหมอนี่บ่พอบ่
ไม่จิ้มไม่เตี้ยนะไปซื้อบุ้งเด้อ
เนี่ยเลย
บุ้งเนี่ยเด้อ
อยู่ไส
พากันไปใส่เนาะบัดนี้ไปเอางัวบ่
ไปซี่เบิ่งงู
นั่งไปที่นั่นแม่ทำไม มีทำหน้าแม่แม่อยู่
เออแม่อีกพวงเฮียนไปกับไป
ใครมีมาพึ่งเอ้ยพี่เอ้ยพี่
เอาเศร้าบาทเด้อ
นั่งออกเกือบนั่งนั่งก็ได้เหรอ
เด้
เกือบก็อยู่แล้วไอ้พี่นั่งนั่ง
เอาอีกก็ได้ป้าเอ้ยมันเหลือกะ มันเหลือกะแม่นกิน กินฮอดปีหน้าพู้
เป็นหนี้ห้าร้อยหนึ่งเลยเด้อ เอาเบิดนี้แล้ว
ไผเป็นหนี้ร้อยหนึ่ง
แม่เฮ้ย
ซื้อยังแหน่
เอาเช้านี่เด้อก็สิบพันเมื่อวานนี่เด้อห้าสิบพันมื้อนี้เด้อสี่สิบบาท
นี่นะ
ร้อยหนึ่งไหลร้อยไหล
ร้อยแล้ว
ร้อยแล้ว
เจ้าว่าเอาจากสองร้อยเป็นอะไร
เนาะ
อืม
โกงเอาบ่
บ่ได้โกง
เอาเบิดหัน
บักหลาเคยนั่งตากแดดลูกมันแดดได้น่ะ
สองหน่วยสามหน่วยเอาเบิดหันนั่นเพื่อแม่มึง
เอาหน่วยใหญ่ๆเนี่ยเด้อว่าสิ
ซื้อสี่สิบบาทแถมให้พ่อ
สิไปซื้อใช่น่ะ
ซื้อเงินไปนะ
เอาพักอันค้ามานำเด้อ
ไปทางนั้น
นั่งอยู่หั่นแล้วลูก มึงห้ามอยากนอนบ่ ฮะ จะน้อยอีพ่อกับมาลูก อีพ่อไปเวียกจะน้อยอีพ่อกับมา มึงห้ามสินอนบ่ ฮะ บ่ลูก นอนบ่แม่สิพาขึ้นนอนนอนบ่ ฮะ ฮะ ถ่ายอีพ่อ ถ่ายอีพ่อก็ถ่าลูก ภาษีมารับตาใช่แม่
บุญอุ้ม
ปวนอื้อปวนอื้อไปบอกป้าออกแต่ห้องน้ำ
แม่
ป้าไปว่าสิไปหาโตนะโตไปไปหน้าแต่เช้า
นะเรามาเลยก็มานั่งเสร็จแล้วลูก
ใส่ฮะกันมา
ป้า ป้าแก้ส่งมันแน่มันปวดอื้อ
อืม
ปวดนะแม่ มามาสิแกส่งให้นะ
ถอดเกิบพร้อมลูกหล่ะ
ว่าเป็นบ่คุณมาปวดหน่อยนะอีก
กดหน่อย
ลาเต็มหรือยัง
พ่ออันนะ
เออพ่อพ่อพ่อเพื่อนพ่อบอกพ่อดอก
น้ำไฟดับแล้วลูก ไฟดับแล้ว
ยังไม่เต็มเลย
ไฟมาก่อนไฟมาก่อน
ยังไม่เต็มเลย
ไฟมาก่อนจะหามันเต็ม
ยังไม่เต็มเลย
หาเศษยังกินเพลน
ว่าตั้มตั้ม
ยังไม่เต็มเลย
ยังไม่เต็มเลยกับไฟดับ อีแม่ยังว่า
พาตีนนะไปเหยียบมาหินนั่น หินน้ำนอนนะเขาเอาพูดนะมันทั้งลมทั้งมัน
กระจก เอาไฟไฟยัง
สอนเออสอนแต่นะ
ไปเห็น เห็นสไลด์ลงจะไปลายหนึ่ง